ค่ะ คุณรู้หรือไม่การทำเมนูปลากระพงนึ่งมะนาวมีอยู่หลากหลายวิธี แต่จะลดเวลาและทำให้ปลาไม่มีกลิ่นคาว แถมยังอร่อยได้รสชาติตามต้องการมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณย่าพาเข้าครัวพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันเมนูปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ เรามาเริ่มกันเลย วันนี้เราได้ปลากระพงมาค่อนข้างใหญ่นะคะ ได้ปลาเบ็ดมานะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือ 15 นาทีนะคะ แล้วขึ้นพักไว้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะนำลงไปต้มกับน้ำเดือดๆนะคะ รองตะไคร้นะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาต้มประมาณ 10 นาทีนะคะ เพราะปลาค่อนข้างตัวใหญ่นะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ต้นใบขึ้นช่ายด้วยค่ะ ตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำราดนะคะ เราจะมีพริกขี้หนูสวนกระเทียมรากผักชีเกลือรสดีนะคะ หั่นกระเทียมเลยค่ะ โขลกพริกรากผักชีให้เข้ากัน แล้วเราจะผสมกับน้ำต้มปลากระพงนะคะ แล้วก็มีมะนาวด้วยนะคะ โขลกเสร็จเราก็จะผสมในชามนะคะ ตามที่เราเตรียมไว้นะคะ ปริมาณน้ำราดนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวปลานะคะ ถ้าปลาตัวใหญ่ก็ทำเยอะหน่อย หรือจะทำเผื่อไว้ก็ได้นะคะ เอาไว้เติมค่ะ เวลาเราซดน้ำหมดนะคะ เราก็ใช้เติมได้นะคะ ราดไปที่ตัวปลาเลยค่ะ บีบมะนาวนะคะ ตามชอบนะคะ ค่ะ ชอบเปรี้ยวแล้วก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ค่ะ วันนี้ปลากระพงนึ่งมะนาวของเราค่อนข้างจะจัดจ้านนะคะ เราใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็ใช้มะนาวนะคะ วันนี้จะออกเผ็ดเปรี้ยวนะคะ เค็มนิดๆ รสชาติจัดจ้านกลมกล่อมอร่อยนะคะ เมนูปลานะคะ เมนูคนรักสุขภาพนะคะ ปลาเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะ ย่อยง่ายเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ ค่ะ เมนูปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะมีวิธีหลากหลายนะคะ บางคนก็จะเอาไปนึ่งนะคะ แต่วิธีนี้เป็นการลดเวลาลดขั้นตอนนะคะ เราต้มเพราะปลาค่อนข้างตัวใหญ่นะคะ การทำอาหารไม่มีผิดมีถูกนะคะ อยู่ที่ความชอบความคิดและจินตนาการค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปติชมเข้ามาได้นะคะ หรือมีเคล็ดลับอะไรดีๆ คำแนะนำอะไรดีๆ ก็มาแบ่งปันกันค่ะ ช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วสิ่งที่ลืมไม่ได้อีกเช่นเคยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคอมเมนต์ติดตามและทุกการสนับสนุนค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมาให้ชมนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ